ยังไงไข่ลงไข่เนี่ย
เออเฮ้ยลองขายไปเลย ปลาอะไร
ปลาเล็กเนี่ยปลากระดีเนี่ยผมได้กินปลากระดีอ่ะไม่โลภเลยปลาเล็ก
สามสองเซนครึ่งสามเซน
มือสมัครเล่นเนี่ยอย่างเงี้ย
เซนครึ่ง สองลงหน้าวัดหน้าหน้าบ้านน่ะ ปลาสวายหลายตัวนะ
อืม
สิบสองเซนสิบเซน
เออหน้าบ้านไม่ได้
น้ำไม่ไหล
กินไม่ไหว กินไม่ไหวไม่ได้
โอ้ยวันแรกพี่วันที่น้ำขึ้นมาวันแรกน้ำมันมัวปลามันมัวมันลอยมา แทงกันยืนแทงบนสะพานอ่ะ ปลาขาวอ่ะตัวขนาดขาเนี่ย น้ำมันเน่าอ่ะวันแรกอ่ะ
เชือก
พอเชือกปล่อยบางคนก็ไม่มีเชือกครับตัวบัวคงหล่นไปอันนึงเนี่ย
มีเชือกก่อน
เออ
แทงหมดเลย
มันมันลอยมาเต็มหมดเลยเลือกเอาเลยอ่ะผมไปยืนเนี่ย ตัวเล็กมันปล่อยแม่งมาแทงกับตัวใหญ่ เสร็จแล้วสุดท้ายกลับไปบ้านเน่าหมดเลยไฟเขาตัดไม่มีนะไม่แค่
มาเที่ยวก่อนมันยังอยู่กันได้เลย
อืม
พักเหนือ
มันเพิ่มขึ้นเรื่อยอ่ะ
แสดงว่าเขาจะลงเพราะต้นเหรอ ไม่ลงให้เหรอต้นตือลงได้
ขึ้นขึ้น
มือมือโดนหลังคาร้อนจีเลยว่ะ หลังมืออ่ะ
มามาคันนี้ หมาตรงนี้แทบจมก็รู้ตัวเตี้ย
อืม เนี่ย
ไปด้วย
เฮ้ย
อย่าแถมอย่าแถม
ไม่ได้ใจเฮ้ย
ไม่รู้ไม่รู้ได้ยิน
เดี๋ยว แน่นเลย
นั่งงั้นเลย โอ้โห
อ้าวจุงมือขึ้นเลย จับมือหน่อย จับมือหน่อย
เอาส่งของมา
จับมือดึงเลยข้างบน จับมือดึงจับมือดึงส่งมือไว้
เดี๋ยวนะบอกกล่องไปด้วย
เออ
โอ้โหขอบคุณมากเลยครับ
ไปไหนเลยครับ
ขอบคุณมากเลยลูกโอ้โหจับมันนั่นก็แล้ว
ไป
หืม
เอาย้ายมา
อ่ายุ้ยลุกให้ยายนั่ง นั่งนั่งเลยค่ะนั่ง
นั่งดีกว่า
เขานั่งมันนานแล้ว
เอาเรือพ่วงมาได้
ได้ พ่วงไม่พ่วงมาทางแถวนี้นะเสร็จแล้วก็ให้เขาลากเราต่อข้ามไปฝั่งนู้นเนี่ย เอารถจอดก่อนเนี่ย
มาวัดมาได้
โอ้แต่ก็ อันตรายเนี่ยนะ อย่าให้เครื่องดับเนี่ย เครื่องดับมันท่อเสียมันดูดน้ำมันดูดน้ำเข้าเลย เออ ถ้าถ้าถ้าเครื่องไม่ดับมันมันไม่เป็นไรไปเรื่อยๆแหละ
อ่ะขึ้นแล้ว
เต็ม ก็
อ่ามันแม่นนะ
ก็ก็ก็มันเป็นอย่างเงี้ย <laughs> ก็ก็ที่เห็นเนี่ยแหละครับ ไอ้ที่พูดเมื่อกี้เนี่ยที่เห็นเนี่ยแหละครับ <laughs> เออเขาบอกว่าคันคันหน้าไว้ไปคันหลัง เมื่อกี้เนี่ย
คันหลังบอกรอใหม่คัน
เออ
เอาไปแล้วนั่งคันนู้น
อ้าว
คันหน้า
คันนี้จะไปถึงไหนยังไม่รู้เลยนะ
เราไปพูดไป เวลาเนี้ยชั่วโมงเนี้ยพูดอะไรไปเนี่ยมันผิดกันหมดอ่ะคนมันเครียดกันเยอะ
เหมือนใจดำ
ใช่ไหม
ใช่
วันนั้นก็บอกที่ที่ดาบไล่ฟัน
ที่ไหน รถไม่มีเลย
โอ้นั่นก็แน่น
ไล่ฟันรถเหรอไล่ฟันรถ ไม่รับ
น้ำน้ำเตาะเตาะบ้านเขาไง
อ๋อ
ให้กันเลยนะ บ้านข้างข้าง
เออ ขับรถเร็ว
ขับไม่ขับ
ขับรถเร็ว นี่ทางนี้ยังมีท่วมมีอะไรมาที่บ้านเราที่อยู่ ข้างในไม่มีเลยนะ กูอยู่กันบนโรงเรียนนะไม่มีท่วมเราพายเรือ มาที่วัดเนี่ย นี่สร้างบ้านกันได้เลยนี่นาเนี่ย เขาก็สร้างกันเก่งวะเนาะ เนี่ยสร้างเป็นบ้านเลยเนี่ย
เอารองเท้าขึ้นไปโน่นเดี๋ยวเดินโหนโหนไปเอง
นะเนี่ยเขาสร้างเป็นบ้านเลย
ขึ้นไป อยู่ตอนเช้าเนี่ย เอาขวดนี้ไป ไปเลยครับ ลุย ไปเลยไปเลย
เนี่ยเขาสร้างเป็นบ้านได้เลย
เอาทะเบียนหลุดเนี่ยเรามาน้ำมันตีเรื่องนี้
เออ
แรงมากด้วยนะ อืมวัดศรีสุทธาวาส
ยังดียังมีเส้นตีไว้มองเห็นเส้นนะ เหมือนถนนน่ะเป็นเลนให้มอง
นี่มันลงน้ำไปเลยนะ ร้อน ผ่านแบบพังแล้ว เนี่ยน้ำมันเดือดเดือดนะอะไรอย่างเงี้ยสะพานนะมั่งอย่างเงี้ย
สะพานจะพังเหรอพี่
สะพานมันเหมือนแบบ น้ำมันมันมันซ้อข้างในแบบ
เนาะมันอันนี้มันท่วมนานมากช่วงเนี้ย
มันมีมันมีฟอง มีฟองลมขึ้นนั่นนั่นนั่น อย่างนั้นมันสะเทือนน่ะ
แถวนี้หนักมากเลย
เบา เอียง
เนี่ยคันนี้เสี่ยงเลย
เอียงแล้ว
เรียบร้อยแล้ว
เฮ้ยข้างหน้าจอด
ผ่านยังใหม่อยู่ด้วย
คันเร่งไม่เป็นไร
ต้องเร่งไว้
ยังติด
ต้องเร่งไว้ โอ้โห
ไม่มาแล้ว
ถอยหลัง เองมา
มาถอยไม่ได้แล้ว เดินหน้าอย่างเดียว
ไม่รู้จะหาทำไมบ้าง มันไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
ต้องเปิดกระจกให้หมด
เปิดต้องปิดแอร์ไง งั้นแอร์พัง
ปิดแอร์ไม่ให้น้ำมันกระเซ็นขึ้นเลย
โอ้เข้าเครื่องแล้วรถ
ไหว
ไม่ไหวก็ต้องไหวแล้ว มาแบบนี้แล้วอ่ะ
รถปัดแล้วล่ะ น้ำมันแรงอ่ะ
พ้นแล้วพ้นแล้ว ดื้อมา
โอ้ยมิดแล้ว
เอ้ก็มาเมื่อกี้ไม่ถึงนี่เนี่ย
น้ำมันขึ้น
อ๋อ
ตะกี้ขามาไม่เยอะอย่างนี้
ก็ยังว่าเนี่ยเมื่อกี้มายังล้อแค่
น้ำขึ้นเนี่ย
น็อกแล้ว ไม่น็อกไม่น็อก
ต้องรีบไปดับไม่ได้อืม รีบไปโอ้โหเรารถหลังเสียเลยเนี่ย
มันโดนคลื่นคันเราเนี่ย มันโดนคลื่นคันเราเนี่ย
แกก็ขี่เร็วไม่ได้ของเขาอะ
ยังมาได้ยัง
พอตอนขามา
มาไม่ได้อะ
มาได้อยู่
ขามาไม่ลึกแบบนี้
เออน้ำขึ้นจริงเลย ลงไปเมื่อกี้แค่หกล้อ
มันลึกไปเรื่อยๆอ่ะ
จนต้องอยู่ตรงวิ่งตรงเลนกลางอย่างเดียว
อืม ขามาไม่ลึกแบบนี้ตอนที่ไป
นี่ที่มันขึ้นเลย
อันนี้ก็จะเสี่ยงไปอีก
อ่าพ้นแล้ว โอ้
รอดแล้ว
คนนั้นไม่ไปหรอก เนี่ย